พามาดูองุ่น Beauty Seedless ครับ องุ่นบิวตี้ต้นนี้นะครับ ซอยลูกเสร็จหมดแล้วครับ ซอยเสร็จได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้มัน กลับมาแน่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูว่าแน่นแค่ไหน นี่ครับ ดูความแน่นของช่อครับ เหมือนยังไม่ได้ซอยเลยครับ เพราะรอบที่รอบก่อนที่ซอยที่ซอยลูกไปก็คือ ซอยออกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พอมาพ่นจิบเพื่อขยายลูก นี่ครับพ่นได้อาทิตย์กว่าๆครับ เพราะว่าตอนซอยซอยเสร็จใหม่ๆคือพ่นจิบตามตามหลังทันทีเลยครับ นี่ครับ ผ่านไปสองสองอาทิตย์ ช่อเริ่มกลับมาแน่นอีกแล้ว ตอนแรกก็กะว่าจะซอยสองรอบแต่ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ เพราะว่ามันมี มันมีครับแถวนี้นี่แถวนี้ เป็นบิวตี้เหมือนกันครับ เพิ่งซอยเสร็จไปเมื่อเช้านี้ครับ คอยังปวดไม่หายเลย ก็เลยว่า ต้นนี้ก็คือ ไม่ซอยต่อแล้ว รอบสองไม่เอาแล้ว ก็คือปล่อยเลย ก็ลูกก็จะไม่โตเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้ เพราะองุ่นบิวตี้นี่ก็เป็นองุ่นสายพันธุ์ลูกลูกเล็กอยู่แล้วครับ พอมาเจอแน่นๆแบบนี้ก็ ยิ่งยิ่ง ยิ่งเล็กมากอีก อ่ะไม่เป็นไร ลูกเล็กแต่รสชาติผ่านก็โอเคแล้ว ก็จะมีเพี้ยไฟเล่นงานนิดหน่อย แล้วก็มีลูกลายที่เป็นของ แอนแทรคโนสเล่นงาน แต่ แต่ลูกที่เป็นแอนแทรคโนสก็คือ ซอยซอยออกเกือบหมดแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่มันเข้าสี แอนแทรคโนสมันจะ หายไปไหม เพราะว่าแอนแทรคโนสนี่เป็น โรคองุ่นที่แก้ยากแก้ไม่หายครับ ถึงจะ ฉีดฆ่าเชื้อไปแล้ว แต่มันก็ยังคงเหลืออยู่ รอลุ้นอีกทีตอนเข้าสีว่า มันจะแตกไหม จะแตกหรือว่า ผลจะร่วงไหม ก็คือต้องลุ้นอีกทีนึงครับ องุ่นบิวตี้ องุ่นบิวตี้แถวนี้มีอยู่แค่ต้นเดียวครับ ที่เหลือก็เป็นองุ่นป่าหมดเลย เอ้ยที่เหลือก็เป็นองุ่นองุ่นสายพันธุ์นอกหมดเลย ก็มีไซมัสแคทวีเลตแล้วก็เป็น เอ่อ องุ่นวิสฟิงเกอร์อันนี้ครับ